ก็ท่านได้ให้เกียรติท่านประธานในพิธีนะครับมองลงไปด้านล่างจะเห็นได้ว่าปีนี้ครับท่านผู้ชมครับมีภูเขาไฟ
ยิ่งมาตลอดทุกปีทีเดียวนะคะจาก
วิทยาลัยการอาชีพขุนหาญ
วิทยาลัย ก็คือจะเป็นน้องมุนีใช่ไหมคะน้องมัน
แล้วไปด้วย
เป็นขวัญใจนะคะเพราะว่าใครๆก็อยากมาชิดตัว ท่านดร.เพ็ญศรีสารีบุตรนะคะท่านก็ได้ให้เกียรตินะคะได้
เผ่า ส่วยเผ่าลาวเผ่าเขมรนะครับประกอบไปด้วยเทศบาลตำบลขุนหาญเทศบาลตำบลโพกระสัง
ค่ะ ค่ะ ก็ ค่ะ ค่ะ
เทศบาลตำบลเกาหวันเทศบาลตำบลกังและเทศบาลตำบลโนนสูงพร้อมด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลไรองค์การบริหารส่วนตำบลขุนหาญองค์การบริหารส่วนตำบลโพฝ้ายและองค์การบริหารส่วนนะครับในส่วนของกำลังใจในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งจะแบ่งเป็นชนเผ่านะคะทั้งหมด3เผ่านะคะใน
ภูเขาไฟเนื้อหนึ่ง
อำเภอขุนหาญของเรานั้นนะคะชนเผ่าเขมรนะคะก็ได้รับเกียรตินะคะ
เนื้อหนึ่งนี่หมายความว่าชั้นหนึ่งเลย หมายความว่าของดี
ชุดฝ้ายและองค์การบริหารส่วนตำบลไพรนะคะ ในส่วนของ ทีพิธีการนะคะจะได้ไปจัดเตรียมรอที่ซุ้มประตูหลวงหารนะคะซึ่งซุ้มประตูหลวงหารในขณะนี้นะคะก็จะเป็นช่วงเตรียมการที่จะรับท่านประธานนะคะ
เดี๋ยวไปเดินชมงานกันนะครับคุณผู้ชม โอ้โหทุเรียนคุณผู้ชมดูทุเรียน
ค่ะท่านดร.เพ็ญศรีค่ะ
ดูทุเรียนลูกใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมครับดู
ในช่วงนี้ก็กราบเรียนท่านเอกอัครราชทูต
เป็นกาแฟของจังหวัดศรีสะเก
อยู่ในส่วนนี้นะคะรวมทั้งท่านหัวหน้าส่วนราชการค่ะ
ษนะครับที่อำเภอภูสิงห์ กาแฟ
เชิญท่านนะคะ
นะครับของจังหวัดของเราด้วยนะครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษท่านวิชิตนะคะท่านประธานนิติวิภาคนะคะท่านประธานนิติชาติปัญญาสมรุจิ
ขอ ท่านผอ. ครับ ขอทดสอบ เสียง
นะคะและนำคณะไปต้อนรับท่านผู้ว่าราชการด้วยตัวเองนะคะเพื่อให้เกียรติท่าน
ให้มันติดก่อนขอทดสอบอีกรอบนึงครับ
อำเภอกันทรลักษ์ก็จัดงานได้ดีจนท่านเกรงใจท่านมีความประทับใจท่านว่าท่านมาขุนหาญท่านก็คงจะได้เห็นบรรยากาศเช่นนี้ก็ต้องกราบขอบพระ
เวทีนะคะ เมื่อท่าน ประธานนะคะเดินทางมาถึงแล้วนะคะพิธีกรนะคะก็จะสั่ง เคารพประธานนะคะท่านประธานก็จะอยู่ที่ ต้อนรับ